ดีค่ะ วันนี้ป้ารัตน์อยู่ที่ตำบล บึงชำอ้ออำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีค่ะ ตรงนี้นะคะคลอง7ค่ะ รอยต่อคลองหลวงค่ะ ตรงนี้พื้นที่ดินถมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในราคา 200 ตารางวา 690,000 บาทค่ะ เหลือเพียง 3 แปลงสุดท้ายเท่านั้นนะคะ 200 ตารางวา 690,000 ค่ะโฉนดคุดแดงเราฟรีโอนฟรีถมแบบนี้เลยค่ะ ที่ดินถมเสมอถนนเลยนะคะ ติดถนนทั้งสองด้านค่ะโฉนดคุดแดงนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะทำบ้านสวนในวัยเกษียณมามีความสุขในวัยเกษียณ และก็เกษียณอย่างไม่เหงานะคะ ต้องมาหาพวกเราค่ะ 200 ตารางวาในราคา 690,000 สนใจที่ดินแปลงนี้ ทักเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ หรือโทรมาที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะป้ารัตน์ยินดีตอบทุกคำถาม ขอรายละเอียดขอพิกัดกับป้ารัตน์ได้เลยค่ะ ท่านใดที่สนใจนะ อย่าลืมอสังหาเป็นทรัพย์สินที่เคลื่อนที่ไม่ได้ แต่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ มูลค่าเพิ่มมาจากไหน มาจากเรามองเห็นโอกาสของเราค่ะ ถนนทั้งสองด้านนี้คือโอกาสหนึ่งแล้วค่ะ ส่วนน้ำไฟเราเดินให้ถึงหน้าแปลง เมื่อใดที่ท่านสร้างบ้านมีบ้านเลขที่ปุ๊บไปขอขยายได้เลยค่ะ ตรงนี้ตอบโจทย์ในการทำบ้านสวนมากๆ แล้วก็ ที่มากกว่านั้นก็คือเราถมให้ฟรีค่ะ พวกคุณไม่ต้องมาเดือดร้อนด้วย ช่างจะถมยังไง พวกเราอำนวยความสะดวกให้ด้วยค่ะโฉนดคุดแดงเราฟรีโอนให้ด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจอย่าลืมทักและโทรหามาที่ป้ารัตน์ได้นะคะ ยินดีต้อนรับบริการทุกระดับประทับใจค่ะโฉนดคุดแดงฟรีโอนนะคะ แล้วไว้เจอกันทริปหน้ากับป้ารัตน์นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย